ถกสนั่น ถ่ายรูปคู่เป็นเหตุ นางเอกดังโผล่หลังเวทีหาลิซ่า ชาวเน็ตลั่น บัตร VIP ได้ถ่ายกันทุกคนไหม ดราม่ามาอีกแล้วค่ะซิส หลังจากจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok จัดขึ้นในวันที่ 7-8 มกราคม 2566 ณ สนามกีฬาแห่งชาติ สนามศุภชลาศัย งานนี้ทั้งสี่สาว จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า บอกเลยว่าพวกเธอจัดหนักจัดเต็ม ส่งพลังมาให้บลิงค์ไทยอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียว โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้มีผู้เข้าชมกว่า 85,000 คนเลย ซึ่งล่าสุดวันที่ 10 มกราคม 2566 นางเอกซุปตาร์ มิวนิษฐา ที่ครั้งนี้ได้พาครอบครัวไปดูคอนเสิร์ตด้วย เธอได้โพสต์ภาพหลังเวที ขณะที่ถือช่อดอกไม้ไปให้กับลิซ่า เป็นอีกหนึ่งภาพที่น่ารักและน่าประทับใจสุดๆ ค่ะ แต่หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป กลับมีหลายๆ คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์มากมายอาทิเช่น บัตร VIP ได้ถ่ายทุกคนไหม ไปถ่ายได้ยังไงคะ บางคนอย่าเพิ่งรีบค่ะ ฟังอีกฝ่ายด้วย อย่าให้น้องรู้สึกลำบากใจที่จะชวนใครเลยค่ะ น้องก็มีเพื่อน คนที่สนิทน้องเหมือนกัน ดราม่ามากต่อไป น้องจะไม่กล้าชวนใคร ได้ถ่ายนอกรอบด้วยเหรอคะ VIP คนอื่นได้ถ่ายไหมเอ่ย ซึ่งคุณแม่ของมิวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องลิซ่าชวนพี่มิวไปดูคอนเสิร์ตค่ะ รู้จักกันเป็นการส่วนตัว แต่มิวมีซื้อตั๋วไว้แล้ว เลยเอาดอกไม้ไปให้กำลังใจน้อง งานนี้ส่งกำลังใจให้ชีมิวด้วยนะคะ เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ